สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาจัดอันดับนะครับ ในส่วนของปีกซ้ายปีกขวากันนะครับ ในส่วนของ manager ครับว่าเขาใช้นักเตะคนไหนกันบ้างครับ ว่าไปแล้วไปชมกันเลยนะครับไปเลย
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับสำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกม1คลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับ2คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ซึ่งตำแหน่ง LW นะครับมีอยู่ที่ 5 อันดับเท่านั้นนะครับ มาดูที่อันดับ 5 กันดีกว่าครับนั่นก็คือนิโควิลเลียมครับนะ นักเตะคนนี้นะครับเป็นของดีแน่นอนเป็นตัว meta นะครับ นิโควิลเลียมครับข้อดีของเขาก็คือในเรื่องของเท้าที่ถนัด 55 ครับทำให้สามารถเล่น Head Head ได้ด้วยนะครับเนาะนอกจากมีประโยชน์ในส่วนของ Manager แล้ว Head Head นี่คือตัวจี๊ดเลยนะครับเป็นตัวที่สับขาแล้วพุ่งไปได้ดีมากๆครับใครที่ลองเล่นแล้วจะ รู้สึกว่าชื่นชอบเลยเล่นง่ายนะครับในส่วนของนิโควิลเลียมครับแล้วก็ยิงดีด้วยนะครับ ดูในเรื่องของพลังงานครับมาครับอยู่ที่ 4.5 ครับ skill move 4 ดาวครับ speed ดีมาก 126 125 นะครับราคาณปัจจุบันก็อยู่ที่ 2,300 นะครับตัว OVR 105 แต่ว่าใช้งานได้ดีจริงๆนะครับ ก็ราคาอาจจะแพงอยู่หลักพันล้านนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นราคา ปัจจุบันแล้วล่ะนะครับเนาะเราจะหานักเตะดีๆราคาหลักร้อยล้านเนี่ยหาไม่ได้นะครับต้องเป็นหลักพันล้านแล้วล่ะนะครับ เนาะในส่วนของคุณสมบัติของนิโควิลเลียมนะครับก็จะมียิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงไซก้อยนะครับในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของนิโควิลเลียมนะครับมีผู้ชื่นชอบนะครับแล้วก็ใช้งานเขาอยู่ที่6ทีมนะครับทำให้เขาติดอันดับ5นะครับผม มาต่อกันด้วยที่อันดับ5เป็น อันดับ5คู่นะครับ ตัวนี้ก็เคยใช้งานมา จริงๆก็ใช้งาน ปัจจุบันอยู่เหมือนกันนะครับ เป็น ริวัลโดนะครับตัวนี้ ข้อดีของริวัลโดนะครับก็เป็นนักเตะไอคอนนะก็คุณสมบัติก็มีอยู่3อย่างครับมียิงปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะครับ AI ของเขาค่อนข้างดีนะครับในส่วนของริวัลโดนะครับใน manager พลังงานที่ให้มาอยู่ที่ 4.5 ครับ skill move 4 ดาวนะครับสามารถเล่น Head to Head ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าในเรื่องเท้าก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับใครที่เล่นริวันโดแล้วก็จะรู้สึกว่าเขามักจะยิงขาซ้ายนะครับด้วยมุมแคบๆนี่แหละครับก็ยิงดื้อๆไปเลยครับ ทำให้บางหลายจังหวะเราก็หัวเสียเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ Head to Head นะ ตัวนี้มีปัญหาเรื่อง Head to Head นิดนึงนะครับ เวลาจะยิงนะครับ แต่ว่าถ้าเข้าได้เข้าเท้าขวาเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกนะครับ ยิงดีอยู่ จริงๆเท้า 4 ตรงนี้น่าจะเป็น 4.5 ด้วยซ้ำถ้าเป็น Head to Head ครับ แต่ถ้า Manager ก็คงจะต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ไปกับบอลได้ดีนะครับ เสียบอลยากหน่อยนะครับ ก็เป็นตัวที่เอาตัวรอดได้นะครับ มีเหนือชั้นตรงนี้นะครับ เหนือชั้นตรงนี้ก็เหมือนกับว่ามีความฉลาดขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ คือเอาตัวรอดได้แหละประมาณนี้นะครับ มาดูในเรื่องของ stat กันบ้างครับ speed อยู่ที่ 117 118 ครับ ก็ แต่ว่าความสูงสูงดีนะครับ เวลาตอกส้นอะไรพวกนี้สับขาแล้วพุ่งดีนะครับ ในส่วนของริวันโดนะครับ ก็ในเรื่องของไปกับบอลไปได้ดีอยู่แล้วครับ การจบสกอร์ดีนะครับ ส่วนนี้ ก็เป็นตัวที่ ยังใช้งาน ก็ส่วนตัวก็ใช้งานอยู่เหมือนกันนะครับราคาก็อาจจะถูกกว่านิโควิลเลียมด้วยซ้ำนะครับนิโค2,300ริวโด2,000นะครับ แต่ถ้ารวมเม็ดก็จะอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน 3,000 มั้ง ขอดูตัวเองนิดนึงนะ ของตัวเองเท่าไหร่ ริวันโดอยู่ที่ โอ้ <laughs> เม็ดเทา2,000 เม็ดส้ม1,900โอ้โห ถ้าจะซื้อเม็ดส้มไปเลยดีกว่านะครับประมาณนี้เมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้คืออันดับ 5 ร่วมนะครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 6 ทีมเช่นกันครับ มาต่อที่อันดับ 4 กันบ้างครับผม อันดับ 4 นี้ก็เป็นนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวกับบาร์เซโลนาใช่ไหม เหมือนจะย้ายไปนะครับผม เหมือนจะขึ้นยานนะครับ <coughs> ส่วนของ รุยดิอาสนะครับ ก็พลังงานอยู่ที่ 4.5 ครับ ข้อดีของเขาคือ OVR สูงมากครับ อยู่ที่ 107 ครับ skill move 4 ดาวนะครับ stat ดีนะ 124 122 นะครับ ความสูง 180 นะครับ เท้า 45 นะครับ เขาไปกับบอลได้ดีนะครับ ใครที่เล่นแล้วก็จะรู้สึกว่ามีลูกดื้อดีนะครับ ในส่วนของลุยดิอาสนะครับ การทำสกอร์ก็ประมาณหนึ่งนะ ไม่แย่นะครับ 116 111 ประมาณนี้ครับ เหมาะกับการตัดปั่นอย่างแท้จริง คุณสมบัติครับมี 2 อย่างคือเหนือชั้น แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลว่าเลยเป็นสูงๆนะครับ ก็ในส่วนของราคาก็ถูกกว่าวินิซิอุสแน่นอนครับ 2 คนนี้ OVR สูง 107 ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าวินิก็จะแพงกว่านะครับ ก็ในส่วนของลุยดิแอสครับ อันดับ 4 เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 7 ทีมนั่นเองครับ มาต่อกันที่อันดับ 3 กันบ้างครับ อันดับ 3 นี่ก็เป็นคนนี้เลยฮะ ซามูเอล เอโต้นะครับ ในส่วนของเอโต้นะครับ ก็ มีผู้ได้รับความไว้วางใจครับ ให้มาใช้งานอยู่ที่อันดับ 3 เลยนะครับ พลังงานอยู่ที่ 4.5 ครับ skill 4 ดาวครับ สูง 179เซนติเมตรครับ เท้า 45 เหมือนกันนะครับ ใครที่เอาไปลองเล่นกับไอ้ตรงเขาเรียกว่า ค่ายอะไรพวกนี้ค่ายนักเตะอะไรเงี้ย ก็จะรู้ว่าเอโต้เล่นตำแหน่ง LW ได้โอเคอยู่นะ ใครที่ลองเล่นก็จะรู้ว่าเอโต้ได้อยู่นะครับ ในเรื่องของ speed ครับ 123 ทั้งคู่ครับ ก็ไปกับบอลได้ดีครับ ในเรื่องของการทำสกอร์ทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ เขามีความพลิ้วที่ดีนะครับ จากที่เล่นๆเอโต้เรื่อยๆนะ จากไอ้ค่ายสอหานักเตะอะไรเงี้ยครับ คือเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ก็ความแข็งแรงอยู่ที่ 89 นะครับ คุณสมบัติครับมียิงเปิดโค้งยิงไซก้อยครับว่าเลยเป็นสูงกลางครับ ราคาก็อยู่ที่ 2,500 นะครับ ประมาณนี้นะครับเม็ดส้ม ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพิ่มอีกนิดนึงก็จะได้เม็ดส้มแล้วนะครับ และอันดับ 3 นะครับ มีผู้ใช้งานที่ 9 ทีมเลยนะครับ มาต่อที่อันดับ 2 กันบ้างครับ อันดับ 2 นี้เขาคงจะ เหนียวแน่นแน่นอนนะครับ ในส่วนของดาวิดชิโนล่านะครับ ร่าง 105 ครับ ก็นักเตะเป็นนักเตะที่ meta head to head อยู่แล้วนะครับชิโนล่าเท้า 55 นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ skill move นะครับ5ดาวนะครับ พลังงานอยู่ที่ 4.5 เล่นได้จบเกมแน่นอนครับ ส่วนสูงดี ในเรื่องของ stat ก็อาจจะ drop ๆหน่อยแล้วกันครับ มันเป็นกิจเก่าแล้วนะครับ ผ่านมาประมาณหลักเดือนแล้วเนาะ ก็ speed อยู่ที่ 119 117 ครับ ไปกับบอลได้โอเคนะครับ จบสกอร์ดีจ่ายบอลดีนะครับ คุณสมบัติมีเหนือชั้นแล้วก็playmaker นะครับ ตรงนี้ก็เหมาะกับ manager อยู่แล้วนะครับ มีเหนือชั้นด้วยนะครับ ก็อันดับ 2 นะครับ ในส่วนของชิโนล่านะครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 16 ทีมเลยนะครับ มาต่อที่อันดับ 1 กันบ้างครับ ก็คงจะ น่าจะเดาถูกนะครับ เขาคนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับผม นั่นก็คือ วินิซิอุส JR Junior นั่นเองครับ ก็เป็นตัวที่ OVR สูงสุดเลยนะครับ อยู่ที่ 107 นะครับ มูลค่าก็แพงสุดเลยใช่ไหม ถ้าเทียบกับโด แพงสุดเลย 5,300 นะครับ ขอดูซิเม็ดส้มเท่าไหร่ โอ้เม็ดส้มก็แพงเหมือนกัน อ่ะในส่วนของวินิซิอุสกันบ้างครับอ่ะ ร่างนี้นะครับ พลังงานอยู่ที่ 4.5 skill 5ดาวครับ speed ดีจัดเลยครับ 128 ทั้งคู่นะครับ ไปกับบอลได้ดีครับ จบสกอร์ได้โอเคนะ เท้า 4-5 นะครับเล่นได้จบเกมแน่นอนนะ ในเรื่องของความแข็งแรงก็อาจจะไม่ได้แข็งมากนะครับ แต่ว่าได้ในเรื่องของความพลิ้วจริงๆนะครับจ่ายบอลได้โอเคอยู่นะครับ คุณสมบัติมียิงเปิดโค้งเหนือชั้นแล้วก็ยิงใส่ก้อยว่าเลยไปสูงๆครับนะ ก็เป็นตัวที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะครับ ในส่วนวินิซิอุสครับ เหมาะกับสาย manager อย่างแท้จริงนะครับ จริงๆ head to head ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับเนาะเท้า 4-5 ก็ไม่แย่หรอกนะครับ ถือว่าตัดมายิงได้อยู่นะครับ แต่ว่าใน manager น่าจะโหดนะครับ ก็มีผู้ใช้นะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยมีผู้ใช้สูงสุดถึง 25 ทีมเลยนะครับ มาต่อกันที่ RW กันบ้างครับ RW จัดมาให้อยู่ที่ 4 อันดับเท่านั้นเองครับ มาดูที่อันดับ 4 กันบ้างครับ นั่นก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ ร่างนี้ OVR อยู่ที่ 107 ครับ ในส่วนของบางโมนะครับ พลังงานอยู่ที่ 4.5 ครับ skill move 4 ดาว ค่าพลังก็ประมาณนี้ครับ 123 ครับ speed ดีอยู่ สูง 175เซนติเมตรครับ เท้า 54 ไปกับบอลได้ดีครับ การจบสกอร์ดีนะ เดี๋ยวไปดูพลังแฝงอีกนิดนึงนะครับ พลังแฝงในการยิงค่อนข้างเยอะนะครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ 95 อ้าวมียิง 2 อย่างนะครับ มียิงปั่นโค้ง ยิงไซก้อยนะครับ ร่างนี้ทำออกมาในเรื่องของพลังแฝงอยู่ที่ 2 อย่างนะครับว่าจะเป็นเกมลูกสูงเกมรับปานกลางครับในส่วนของบางโมมีผู้ใช้งานอยู่ที่5ทีมครับ ติดอันดับ 4 ครับ มาต่อที่อันดับ 3 กันบ้างครับ อันดับ 3 นี่ หาตรงนี้ไม่เจอนะครับ มันเป็นนักเตะที่ต้องแลกมานะครับ นั่นก็คือโอเลซี่ไม่ใช่แล้วนะครับโอลิเซ่นะครับ ร่างนี้แหละนะครับ ในส่วนของโอลิเซ่นะครับ จากเดิม OVR อยู่ที่ 104 เนาะก็ปรับมาเป็น OVR 106 นะครับ อันนี้คือตีเมส้มมันก็เลยดูสูงไปนิดนึงนะฮะ ในส่วนของโอลิเซ่นะครับ ก็ปรับเรื่องเท้าด้วยนะครับ คือเงื่อนไขเขาเข้าทุกอย่างเลยนะครับทำให้ OVR ได้นะครับ เพิ่ม OVR มาตั้ง 2 จาก 104 เป็น 106 แล้วก็เพิ่มเท้าจาก 54 เป็น 55 นะครับทำให้ความนิยมของโอลิเซ่ยังใช้งานได้ดีครับ ความสูงดีนะครับ ใช้กับ Head to Head ได้โอเคเลยนะครับ ส่วนนี้พลังงานอยู่ที่ 4 ดาวนะครับ ก็ skill 5 ดาว คุณสมบัติก็มี 4 อย่างครับ มียิงปั่นโค้งเหนือชั้น playmaker แล้วก็ยิงใส่ก้อยครับนะนี่ก็คืออันดับ 3 ครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 14 ทีมนั่นเองครับ มาต่อที่อันดับ 2 กันดีกว่านะครับ คือ RW เนี่ยมีกระจุกตัวนะ แต่ว่าดังนั้นเนี่ยคนก็เลยจะใช้งานเยอะนะครับ อันดับ 2 อันดับ 1 เนี่ยมีผู้ใช้งานค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ มาต่อที่อันดับ 2 กันบ้างครับ อันดับ 2 นี่ก็จะเป็นลีโอเนลเมสซี่นะครับ ร่างนี้เลยนะครับ น่าจะแพงสุดนะ แพงกว่าชาวบ้านเขาอีกนะครับ 6,200 ล้านนะครับเมสซี่ร่างนี้ ดีจริงไหมก็เป็น meta อยู่แล้วในส่วนของ manager นะครับเมสซี่ดีทุกร่างอยู่แล้วนะครับ manager ตัวแบกนะครับ จะเห็นว่าคุณสมบัติมีเยอะแยะมากมายเลยนะ นี่ครับมียิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกล playmaker แล้วก็ยิงใส่ก้อยนะครับก็เลยเป็นเกมลูกสูงเกมรับต่ำครับเท้า 55 นะครับ ไปกับบอลได้โอเคนะครับ speed 122 114 ครับ ตัวนี้การเลี้ยงบอลไปกับบอลได้ติดเท้ามากๆเลยนะครับ การจบสกอร์ก็ถือว่าทำได้ดีครับจ่ายบอลดี ทุกอย่างดีหมดเลยนะครับ ในส่วนของเมสซี่ โดยเฉพาะ manager คือดีมากนะครับ แต่ head to head แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็นิยมชอบ บางคนก็ไม่ค่อยถูกกับเมสซี่เท่าไหร่นะครับ เพราะร่างรูปร่างค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบแบบเปิดบอลหรือว่าพลิกบอลอะไรพวกนี้เมสซี่ก็จะพลิกบอลได้ค่อนข้างดีครับ พลิกบอลได้ติดนิ้วอะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเอาเป็นว่าพลิกบอลได้ตามมือเราแบบ เป๊ะๆอะไรประมาณนี้ครับ ก็อันดับ2นะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่28 ทีมนะครับนะมาดูที่อันดับ 1 กันบ้างครับ อันดับ 1 นี้ก็คงจะต้องบอกว่าเล่น Head to Head ก็ดีนะครับ เล่น Manager ก็ได้นะครับผม นั่นก็คือแกเรตเบลนะครับแกเรตเบลร่างนี้ก็สามารถแลกได้นะในกิจกรรมที่แล้วนะครับอยู่ที่ 1,000 แต้มเท่านั้นเองครับ ส่วนของเกเรเบลนะครับ พลังงานอยู่ที่ 4.5 skill move 4ดาวครับ ก็ speed อยู่ที่ 127 126 ครับ เท้า 54 นะครับ ปรับจาก 103 นะครับ ร่าง 103 เป็นเท้า 53 ไปเลยนะครับ แต่ก็ช่วงนั้นก็ได้รับความนิยมสูงนะ ตอนนี้ OVR 107 นะครับ เท้า 54 ก็ความนิยมก็ยังมิเสื่อมคลายแน่นอนครับ ในเรื่องของการไปกับบอลโอเคนะครับ การจบก็ดีครับ คุณสมบัติครับของเกเรเบลโอ้โหเยอะมากนะ มีฟรีคิกทรงพลังยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูที่ไกล เตะจักรยานอากาศนะครับร่างนี้มีจักรยานให้ด้วยนะฮะนะ ก็ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับ และแกเรเบลร่างนี้นะครับผมมีผู้ชื่นชอบและก็ใช้งานจาก top 100นะครับ สูงถึง 33 ทีมเลยนี่ครับโอ้โห เยอะมากเลยนะร้อยละ 33%นะครับในส่วนของแกเรเบลครับผม ในส่วนของ มันก็จะมีแผนที่อาจจะไม่ได้ใช้ปีกอะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะมี อยู่เหมือนกันนะครับเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นแผนปีกนะครับ ตามที่จัดอันดับให้ในเมื่อวานนี้นะครับ 433 433 Holding 433 Attack 424 นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เป็น LWRW ทั้งนั้นเลยนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็จัดมาให้ดูแล้วนะครับว่าที่top 100เขาใช้ปีกคนไหนยังไงบ้าง ใครที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับผมก็จัดให้เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP นะครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ